อาการเวียนศีรษะและทรงตัวไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นอาการที่วินิจฉัย stroke ได้ผิดพลาดมากที่สุดจากประสบการณ์ของผมเนี่ยพบว่าอาการเวียนหัวเนี่ยน้ำในหูไม่เท่ากันมั้งจับฉีดยานอนพักที่ไหนได้แข็งละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นเลือดมันตันเส้นเลือดที่ท้ายทอยเนี่ยจะทำหน้าที่เลี้ยงสมองตำแหน่งที่เรียก cerebellar คนนี้ใช้ในการทรงตัวซึ่งมันอยู่ติดกับก้านสมองจะมีเส้นเลือดสองเส้นที่อยู่ท้ายทอยเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลี้ยงอันนี้เนี่ยถ้ามันขาดเลือดน้อยๆเนี่ยมันจะมาได้เวียนหัวก่อนมันก็เลยกลายว่าอาการแรกที่เวียนหัวแล้วทรงตัวไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องระวังซึ่ง trick ในการวินิจฉัยเนี่ยที่ผมสะสมประสบการณ์เนี่ยอันที่หนึ่งเลยนะมันจะต้องมีอาการร่วมเช่นมีภาพซ้อนเพราะว่าก้านสมองของคนเราเนี่ยมันควบคุมเกี่ยวกับลูกตาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ขาดเลือดสมอง cerebellar ขาดเลือดแล้วทรงตัวไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่า balance ไม่ดีเนี่ยอาการร่วมอันที่หนึ่งเลยนะที่จะต้องจำก็คือว่ามีภาพซ้อนชาใบหน้าอันที่สองชามุมปากอันที่สามมุมปากตกหรือปากเบี้ยวอาการปากเบี้ยวเนี่ยต้องระวังว่ามันจะไปคาบเกี่ยวกับ Bell's palsy อันนี้ไม่เคยได้ยินโรคหน้าเบี้ยวนะ
อา
อ่าโรคหน้าเบี้ยวเนี่ยมันจะแตกต่างกับ stroke โรคหน้าเบี้ยวเป็นโรคของเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดแต่ stroke เนี่ยเป็นโรคของเนื้อสมองที่ขาดเลือดแตกต่างกันที่ว่า Bell's palsy จะยักคิ้วไม่ได้